สวัสดีครับ พวกเรา SEGUMO DRONE นะครับ วันนี้ผมเบสนะครับ จะมาสอนทุกท่านเกี่ยวกับวิธีการทำความสะอาดขั้วแบตนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างแบตเตอรี่นะครับ ที่ผ่านการใช้งานมา เออพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นนะครับว่าขั้วแบตมันดำมากเลยนะครับ นี่ครับ จะมีฝุ่นมีคราบเ, เกาะอยู่นะครับ ข้างในขั้วแบตนะครับ ส่วนวิธีการทำความสะอาดนะครับ วันนี้ผมก็ มีวิธีมาแนะนำนะครับสองวิธีนะครับ วิธีแรกนะครับ คือการใช้แอลกอฮอล์นะครับ ในที่นี้ผมใช้เป็นแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นความเข้มข้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หากท่านมีแอลกอฮอล์ที่มีความเข้มข้นสูงกว่านะครับ ก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นกันครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือเนี่ยครับ เจลล้างมือแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งผมขอไม่แนะนำให้ท่านใช้นะครับ เพราะว่า ตัวเจลนะครับ มันจะมีสารเร่งเจล ซึ่งสามารถ เป็นคราบไปเกาะที่บริเวณขั้วแบตของท่านได้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้เป็น แบบนี้ดีกว่านะครับ ครับ ส่วน อันที่สองนะครับ นี่ก็คือ สเปรย์นะครับทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ใช้ได้ใช้งานได้สะดวกนะครับผมแค่ท่านฉีดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับ นี่นะครับ ขั้วแบตเตอรี่ของท่านนะครับ แล้วก็ผมจะสาธิตด้วยการใช้แอลกอฮอล์ก่อนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ cotton bud นะครับ ท่านก็ชุบแอลกอฮอล์นะครับที่ cotton bud ได้เลยนะครับ จากนั้นก็ นำมา ขัดนะครับ ถูบริเวณขั้วแบตนะครับ เนี่ยครับท่านจะเห็นว่า มันดำมากนะครับดำ ต่างจากตอนแรกเลยนะครับ เนี่ยครับ ขัดประมาณ สองถึงสาม รอบก็ได้นะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ นี่ครับ สมมุติว่าผมขัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ใช้ cotton bud แห้งนะครับทำความสะอาดอีกทีนะครับ เพราะว่าแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะทิ้งคราบน้ำเอาไว้ในขั้วแบตได้นะครับ ท่านก็ควร ซับให้แห้งด้วยนะครับ ใช้เป็น cotton bud แห้งนะครับ ในการซับน้ำออกนะครับ ครับ นี่ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็ สะอาดขึ้นนะครับประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีถัดไปนะครับคือการใช้สเปรย์ครับ นี่นะครับสเปรย์ทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับนี่ครับ ก็ท่านสามารถซื้อได้นะครับตามท้องตลาดเลยนะครับประมาณ ร้อยกว่าบาทนะครับร้อยนิดๆนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าวิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่สะดวกนะครับแล้วก็ง่ายมากนะครับ นี่ครับ เพียงแค่ท่านฉีดเข้าไปนะครับที่ขั้วแบตนะครับ ฉีดไม่ต้องเยอะมากนะครับ ให้แรงดันนะครับมัน ดันแล้วก็ผลักพวกฝุ่นพวกคราบอะไรออกนะครับใช้เป็นแรงดันของตัวสเปรย์เองนะครับ ท่านสามารถทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ครับ แต่เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเช็ดก่อนนะครับ เพราะว่าอยากจะเก็บเก็บรักษาขั้วแบตนะครับให้แห้งนะครับผมขอขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับ เนี่ยครับท่านจะเห็นว่าจริงๆคราบมันก็ยังออกมาอยู่บ้างเลยนะครับ ทำสองถึงสามรอบนะครับเพื่อความสะอาด นี่ครับโหดำมากครับ ดำมากผมขออนุญาตเช็ดก่อนนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ เอาละครับต่อไปนะครับผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมครับคือเนี่ยนะครับแบตเตอรี่เรามีฝาปิดมาให้นะครับผมนี่ครับ ผมขอแนะนำนะครับเวลาท่านไม่ได้ใช้งานแบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นขณะที่ท่านกำลังเอาโดรนขึ้นบินอยู่หรือท่านจะเก็บแบตเตอรี่อยู่กับที่ก็ตามนะครับท่านควรที่จะปิดฝาไว้นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นนะครับเข้าไปเกาะที่ขั้วแบตเตอรี่ของท่านนะครับเวลาเราบินโดรนเนี่ยฝุ่นมันฟุ้งมากขนาดไหนนะครับเวลาขึ้นบินเวลาลงจอดนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีที่จะยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่ให้ท่านได้นะครับ หากท่านมีข้อสอบถามหรือข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามมาได้ทาง Facebook หรือ ไลน์ แอด หรือโทรติดต่อมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ครับ สำหรับวันนี้ผมเบส SEGUMO DRONE ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับ